ไปดูการแข่งขันออกกำลังกายกันหน่อยค่ะ เพราะว่าทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีนะคะเขาได้ร่วมกันกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี จัดกิจกรรมในการประกวดการออกกำลังกายประกอบเพลงจังหวะตะลุง บาสโลบรอบชิงชนะเลิศ ในงานแสดงสินค้าวัฒนธรรม และก็ของดีประจำจังหวัดปัตตานีปี 2568 ค่ะ ที่บริเวณเวทีกลางของงานแสดงสินค้าวัฒนธรรมและของดีประจำจังหวัดยะลาขออภัยค่ะ จังหวัดปัตตานีประจำปี 2568 บริเวณสนามกีฬากลางอบจ.ปัตตานีนะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีเขาได้ร่วมกันกับสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดปัตตานี จัดการประกวดการออกกำลังกายประกอบเพลงจังหวะตะลุงหรือว่าบาสโลบซึ่งมีตัวแทนจากอำเภอต่างๆ ทั้ง 12 อำเภอในจังหวัดปัตตานี รวม 12 ทีมนะคะมาเข้าร่วมการประกวด โดยมีนางฟาติมอสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการในการตัดสิน แล้วก็พี่น้องประชาชนมาร่วมกันชม แล้วก็ร่วมกันเชียร์เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
โดยค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็เป็นการประกวดรอบชิงชนะเลิศนะครับบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานครับแต่ละอำเภอก็ได้มีกองเชียร์มาให้กำลังใจกันหน้าเวทีเป็นจำนวนมาก ซึ่งผลการประกวดครับต้องบอกว่าทีมที่ชนะเลิศนะครับได้แก่ทีมอำเภอโคกโพได้รับรางวัลนะครับ 15,000 บาทครับพร้อมถ้วยรางวัล ส่วนทีมรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับได้แก่ทีมอำเภอปะนาเระนะครับได้รับเงินรางวัล 12,000 บาท พร้อมถ้วยรางวัลครับโดยแน่นอนครับทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีนะครับเป็นผู้มอบรางวัลนั้นก็คือนางพาติเมาะสดียามูนั่นเองนะครับก็นอกจากจะได้เรื่องของการออกกำลังกายกันไปแล้วนะครับก็ได้รางวัลกลับบ้านกันไปด้วยนั่นเองครับ